ค่ะคุณเขมมาสอนคะจากสถิติในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมานะคะ มีเด็กหายเฉลี่ยวันละ2คนค่ะ สาเหตุสำคัญมาจากครอบครัวไม่มีเวลาให้ เพราะยังคงต้องทำงานตามปกติ แต่เด็กมีเวลามากขึ้นจึงหันไปหาเพื่อนบนโลกออนไลน์ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปจากครอบครัวนะคะ นิติรัฐจึงของงัดประเด็นนี้ เพื่อกระตุ้นเตือนให้พ่อแม่หันมาให้ความสำคัญกับลูกบนโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น ก่อนที่ลูกของคุณกำลังจะกลายเป็นเหยื่อของแก๊งค้ามนุษย์
จากกรณีของน้องฟางที่น้อยใจแม่ห้ามเล่น Facebook แล้วหนีออกจากบ้านเพื่อไปอยู่กับเพื่อน เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างที่เกิดจากพ่อแม่ไม่มีเวลาให้กับลูกในช่วงปิดเทอม และห้ามเด็กที่อยู่ในวัยต่อต้าน ในกิจกรรมที่สร้างความสุขให้กับเขา
การที่หายไปกับสื่อออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็มีครับส่วนใหญ่เราจะให้ทางบ้านเนี่ยดำเนินการถ้าเกิดเคสไหนที่ทางบ้านเนี่ยไม่มีศักยภาพเช่นพ่อแม่เนี่ยมีฐานะยากจนไม่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนเราก็จะเข้าไป ที่ตัวบ้านเขาแล้วก็ไปดำเนินการช่วยตามหาก็มีอยู่ สองรายนะครับที่เราช่วยมา
เช่นกรณีไหนบ้างคะ
ได้ เช่นกรณีแรกเป็นเคส เด็กที่ชอบกัน เป็นเรื่องชู้สาวเป็นชายชอบชายเนี่ยครับก็
อืม
ไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อนที่รักกันนะครับก็ไปอยู่ที่ สำโรง โดยการนัดหมายกัน
อืม
ใน Facebook ว่าจะไปวันนี้นะวันนี้นะก็ไปหากัน
อืมแล้วก็ตามตัวเจอ
ตามตัวเจอที่สำโรงเลยนะครับ สาเหตุที่ไปเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือปัญหาทางครอบครัว
ปัญหาครอบครัวลักษณะไหนหรือเช่นแบบพ่อแม่แยกทางกันหรือพ่อแม่ไม่มีเวลาให้อย่างนี้ไหมคะที่เป็นปัญหาสำคัญ
อืม ครับ ใช่ครับปัญหาสำคัญมี2ประเด็นคือ 1เด็กเนี่ยมีปัญหาครอบครัวเช่นพ่อแม่แยกทางกันนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2คือ
อืม
พ่อแม่ไม่มีเวลา อยู่กับลูกครับเช่นปิดเทอมเนี่ยพ่อแม่ก็ทำงานปกติเช้าไปเย็นกลับแต่ลูกเนี่ยปิดเทอมก็จะมีเวลาว่าง
ค่ะ อืม
มีเวลาคุยโทรศัพท์แชท อยู่กับเพื่อนซะมากกว่า
หากบุตรหลานหายตัวไปสิ่งที่พ่อแม่ควรทำคือหาสาเหตุการหายไปเบื้องต้นและแจ้งความทันทีโดยไม่ต้องรอให้ครบ 24 ชั่วโมง
แจ้งมาที่เราก็ได้ครับหรือว่า เช่น ถ้าเกิดพ่อแม่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์รู้เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เข้าไปหา เข้าไปดูข้อมูลที่ลูกคุยกับเพื่อนในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าลูกคุยกับใครบ้าง
อืม
สอบถามจากทางเพื่อนคนสนิท ครับ
อืม
เราต้องสอบถามพวกนี้ก่อนเพื่อให้เคลียร์
อืม จากเว็บไซต์ของศูนย์ข้อมูลคนหายนะคะ แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองถึงวิธีการป้องกันลูกให้ห่างไกลจากการโดนล่อลวงทางอินเทอร์เน็ตไว้ 2 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ควรหากิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัว เพื่อให้เด็กรู้สึกว่าเขามีความสำคัญสำหรับทุกคน และข้อสำคัญถ้ารู้ว่าลูกติดเกม ติดแชทหรือติดอินเทอร์เน็ต อย่าห้ามเป็นอันขาด เพราะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ HardCoreCh ข่าว รายงาน